เราออกให้ไปเรื่อย เนี่ย เก้า อ่า เนี่ย ครับมันอ่อน เดี๋ยวจะกินง่าย เก้า สามสิบบาทครับพี่ ถูกสุดอร่อยไส้ทะลัก แต่ก่อนเนี่ยเป็นอาชีพทำงานก่อสร้างครับ ก็ขายเลิกงานประมาณห้าโมงเย็นก็หาเดินเล่น เดินไปเดินมาก็เจอพ่อค้าขายโตเกียวชอบกินด้วยในซอย แถวสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ พอดีเจอปุ๊บก็เลยติดใจไอเดียแฟรนไชส์เขาก็เลยขอซื้อสูตรเขา ก็เลยมาค้าขายใน บ้านเราในอำเภอกบินทร์บุรี ก็อยู่ได้ทุกวันนี้แหละครับ และ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาได้สี่สิบปีแล้วครับพี่ ก็ส่งลูกเรียนจบไปสองคนแล้วครับพี่ครับ ก็ หากิน ไปทุกวันทุกวันนี่แหละพี่ครับ เศรษฐกิจมันแพงทุกวันทุกวันเนี้ย
ไปขายที่ไหนมั่งครับ
ก็เล่ไปเลยนะครับ แถวอำเภอกบินแถว แถวนี่แหละพี่แถวตลาดบ้านโคกอุดมแล้วนี่แหละ เรียกไปเรียกมาเย็นก็เข้าบริการแถวลงหน้าโรงเรียนนะครับพี่ขายตอนเด็กเลิกเรียน ก็พอได้อยู่ครับ
เป็นไงช่วงนี้ได้วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ วันหนึ่งประมาณสองพันกว่าบาทอยู่ครับพี่ครับ หักมานู่นค่านี้ออกเหลือมันพันสี่พันห้านี่แหละครับพี่ พอได้อยู่รอด
แล้วเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับ
<laughs> ผมเริ่มขายประมาณสักสามโมงเช้าครับพี่
ถึงกี่
กลับประมาณห้าหกโมงเย็นนี่แหละช่วงโรงงานเลิกก็เพราะอาศัยโรงงานเลิกนี่แหละหน้าหน้าเขตเขา ตอนเย็นก็มาจอดหน้าเซเว่นบ้านโคกอุดม ก็มาขาย บางทีบางทีโคกอุดมเขาไล่ก็หนี หนีไปขายแถวนู้นแถวอำเภอนาดีนะครับ